ส่วนท่านถัดมานะคะก็คือคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์นะคะก็เป็นอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานไปแล้วนะคะหลังจากมีการลาออก ทีนี้คุณสนธิรัตน์เนี่ยก็พูดหลังจากมีการแถลงลาออกนะคะก็ยืนยันว่ายังไม่ได้คิดที่จะตั้งพรรคใหม่ก็ขอพักผ่อนก่อน แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวจะอำลาข้าราชการที่กระทรวงพลังงานด้วยนะคะ คุณสนธิรัตน์นะคะสนธิจิรวงศ์นะคะก็พูดหลังจากแถลงลาออกก็ระบุว่าสำหรับเรื่องการเมืองนั้น เวลานี้ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องการเมืองนะคะแต่ว่าวันนี้ก็มีโอกาส ตั้งแต่การตั้งพรรคการเมืองนำพรรคลงเลือกตั้งการตั้งรัฐบาลมาจนถึงวันนี้ เรื่องความคิดตั้งพรรคการเมืองนั้นเรายังไม่ได้คิดค่ะ แต่ว่าก็มีความพร้อมที่จะช่วยกันคิดเพื่อบ้านเมือง หากมีเรื่องเพื่อบ้านเมือง เพื่อสังคมพวกเราก็ไม่ได้ทอดทิ้ง หรือว่าจะไม่มีส่วนในการที่จะช่วย มีอะไรที่เราสามารถทำประโยชน์ได้ ก็ยินดีในส่วนที่เราทำได้ คุณสนธิรัตน์บอกด้วยนะคะว่าสิ่งที่เราเป็นห่วงที่สุดของการตัดสินใจที่ได้พูดคุยกันก็คือสถานการณ์บ้านเมือง เป็นสถานการณ์ที่ต้องการพลังในการทำงาน เราก็ไม่อยากเห็นการเมืองเป็นอุปสรรคต่อการที่จะขับเคลื่อนบ้านเมือง ก็อยากมีส่วนในการที่จะช่วยให้บรรยากาศบ้านเมืองได้พัฒนา หรือว่าปรับให้มีกลไกบริหารบ้านเมือง ที่ไม่ต้องคลุมเครือกันต่อไป แล้วก็พวกเราก็ยินดีที่จะมีส่วนในการที่จะทำให้เกิดการปรับเปลี่ยนหรือว่าเพิ่มโอกาสในการพัฒนาบ้านเมือง เมื่อถามว่าถึงตอนนี้รู้จักนักการเมืองกับพรรคการเมืองมากขึ้นหรือไม่ คุณสนธิรัตน์ก็บอกว่าการเมืองก็เป็นสิ่งที่เป็นหน้าที่ของทุกคนค่ะ ก็ได้ทำหน้าที่ทางการเมืองในระยะเวลาหนึ่งแล้ว ก็มองว่าการเมืองที่เดินหน้าต่อไปก็จะต้องเป็นที่สนใจของประชาชน แล้วก็บอกด้วยว่าในสภาวะของประเทศก็คงได้รับบทเรียนจากการเข้ามา เพราะบทเรียนนั้นก็คือเมื่อเราเข้ามาแล้วก็ได้เรียนรู้ ได้มีความเข้าใจในทางการเมืองระดับหนึ่ง แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับการพัฒนาทางการเมือง เมื่อถามว่าบทเรียนที่ได้ถือว่าคุ้มค่าหรือไม่ คุณสนธิรัตน์ก็บอกว่าทุกครั้งที่เราทำงานต่างก็มีการเรียนรู้ทั้งสิ้น แล้วก็เป็นบทเรียนของชีวิตที่ดีทั้งนั้นไม่ว่าในแง่มุมใดก็ตามนะคะ ในช่วงท้ายของการแถลงข่าวเนี่ยคุณสนธิรัตน์เขาก็แจกหนังสือเปิดมิติพลังงานเพื่อคนไทยทุกคนให้กับบรรดาผู้สื่อข่าว แล้วก็บอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะแถลงข่าวเปิดใจทั้งหมดอีกครั้งนะคะ แล้วก็จะอำลาข้าราชการกระทรวงพลังงานที่กระทรวงพลังงานด้วย นี่คือในส่วนของคุณสนธิรัตน์นะคะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดทุกการติดตามรับชม ดูจบอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อการปรับปรุงให้ดีขึ้น ขอบคุณครับ